คุณเคยเฝ้าเพื่อนป่วยในโรงพยาบาลตอนกลางคืนไหม หากวันนั้น คนที่นอนข้างเตียงไม่ใช่คุณ แต่เป็นใครบางคนที่ตายไปแล้ว นี่คือเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นกับเอ เพื่อนสนิทของเธอชื่อบี ถูกรถเฉี่ยวจนต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งกลางเมือง ห้องที่ได้เป็นห้องเดี่ยว มีห้องน้ำในตัว ทีวี และโซฟาสำหรับคนเฝ้าไข้ คืนแรกมีเพื่อนในกลุ่มอีกคนชื่อซีไปเฝ้า คืนที่สองเอเลยอาสาไปแทน เวลาประมาณตีหนึ่ง เอกำลังอาบน้ำ ขณะที่ไอน้ำเกาะเต็มกระจกห้องน้ำ หัวใจแทบหยุดเต้น เมื่อเห็นรอยมือใหญ่คล้ายมือผู้ชายทาบอยู่บนกระจกฝ้า ทั้งที่เธออยู่เพียงลำพังในห้องนั้น เอรีบวิ่งออกมา บีสลึมสลือตื่นขึ้นมาถาม แต่เอไม่กล้าพูดความจริงเพราะกลัวบีจะขวัญเสีย บีบ่นว่าร้อนอึดอัดทั้งที่แอร์เย็นเจี๊ยบ ทีวีก็ดับไปเอง ทั้งที่เอจำได้ว่าเปิดไว้ตอนเข้าห้องน้ำ แล้วเสียงกึกกึกกึกของเตียงไฟฟ้าก็ดังมาจากห้องข้างๆ ทั้งที่ไม่มีใครพักอยู่ จนเกือบตีห้า เอตื่นมาเข้าห้องน้ำ พอหันกลับมา เธอถึงกับช็อก เมื่อเห็นเงาร่างชายวัยรุ่นอายุราว สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี นอนอยู่ข้างๆบีบนเตียงคนไข้ เอรีบเปิดไฟ เปิดทีวี ร่างนั้นก็หายไปทันที แต่บีกลับบ่นว่าที่นอนร้อน อึดอัดจนเหงื่อท่วมตัว ทั้งที่ในห้องเย็นใหญ่เยือก เอรีบหยิบสร้อยพระจากคอมาแขวนให้บีโดยไม่ลังเล เช้าวันต่อมา เอแอบถามพยาบาลว่า ห้องนี้เคยมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า พยาบาลตอบทันทีว่า คืนก่อนมีผู้ป่วยชายวัยรุ่นเสียชีวิตด้วยอาการชัก ตัวร้อนจี๋เหมือนไฟ จนแม่กลับมาเจอสิ้นใจต่อหน้า เอถึงกับเย็นวาบไปทั้งตัว และจนถึงตอนนี้ เธอก็ยังไม่บอกบีว่า เมื่อคืน ใครกันแน่มันนอนเฝ้าข้างๆ